ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งไม่บอก ขอยืมใช้พื้นที่ในการรีวิว พอดีว่าเฮ้ยดีใจมากเลย พอดีเพื่อนเพื่อนซื้อของมาฝากจากลอนดอนนะจ๊ะ และเป็นของที่โซดาชอบมากโซดาชอบคุกกี้อันนี้มาก ถ้าใครตามโซดาจะรู้ว่าโซดาเคยลงรูปอะไร เมื่อก่อนกินบ่อยเพราะว่าเจ๊ที่บ้านเจ๊ สองคนเรียนหนังสือเรียนอยู่ที่อังกฤษแล้วเขาก็ซื้อมาบ่อยๆหลังๆเขาก็กลับมาไม่ได้เรียนแล้ว แต่ตอนนี้อยู่นี่แล้วจิ้วนี่คือ Ben's cookies นะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดคนที่นั่นจะรู้ว่าหรือหลายๆคนไปเที่ยวก็จะรู้ว่ามันแหลมมาก ดีใจมากๆเลย ขอบคุณนะซื้อมาฝากดีใจอยากกิน แต่ว่าคือแบบ คือเนี่ยเขาจะให้เขาจะบอกเลยว่าให้เรากินภายในสี่วันอ่ะ มันจะอยู่ได้แป๊บเดียว มันจะเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวสดา จะชิมให้ดูทีเด็ด เมืองไทยยังไม่นำเข้ามาเลยอ่ะ ต่อไปอาจจะมี ไม่รู้ว่าซื้อรสอะไรมาฝากนะ เดี๋ยวมาลองชิม ดีใจจุงเบยคิว นี่ ตอนนี้อยู่กับพี่น้ำพี่น้ำนั่งอยู่พี่น้ำกินขนมรอ ไม่รู้ซื้อรสอะไรมาฝาก แต่ว่าคือหลายๆรสอร่อยอ่ะรสช็อกโกแลต อ่าแมคคาเดเมีย อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ นี่ มีรสอะไรบ้างแสดงก็จำไม่ได้ คือ แสดงว่าเป็นคุกกี้ที่อร่อยมาก เคยบางคนไม่เห็นมีคนพีเข้ามาด้วยนะ น่ากินจุงเบยแสดงไม่รู้ว่ารสอะไรเดี๋ยวมาลองชิมกันเลย กับอันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต มันจะเดี๋ยวลองชิม มันจะเป็นคุกกี้แบบเป็น soft cookie ค่ะ คุกกี้ที่แบบนิ่มๆหน่อย เฮ้ยดีใจ อืม อือหือ ช็อกโกแลต และข้างบนจะเป็นเหมือนเป็น white chocolate อะค่ะ อืม แหลมมาก นี่น้ำลองชิมดิ คือ ถ้าเอาไปเวฟอุ่นๆก็แบบตรงนี้จะเยิ้ม เพราะเนี่ยมันจะมีความเยิ้มๆเบาๆ อร่อยมาก ต่อมา หนึ่งกล่องมี สามชิ้นเองอ่ะ หนึ่งกระปุก เพราะว่าตอนที่เจ๊โซดาซื้อมาซื้อมาเป็นกล่องจะมีเยอะๆ แต่นี้เป็นแพ็กเกจสวยไง อันนี้ไม่รู้รสอะไร แต่ก็จะมีเหมือน เป็นไว้อะ จำได้ว่าแมคคาเดเมียอร่อย แต่นี้ไม่รู้อะไร
อืมอร่อย
อร่อยไหม
เป็นคนไม่ชอบกินขนมวันนี้อร่อย
อืมมันเป็นคุกกี้แบบนิ่ม
มันนิ่ม
แมคคาเดเมียอร่อยมาก นี่ อันนี้ก็อร่อยถ้าไม่คนไม่ชอบช็อกโกแลตนะ อร่อยอร่อยมาก ข้าวอังกฤษนะ ซื้อมาด่วนขอร้อง ฟินเลิศ
อันนี้ใครไป
เพื่อนมาซื้อมาฝากดีใจมาก อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมากๆกรีดการ์ดอันนี้มาก คือแมคคาเดเมียจำได้ว่าแมคคาเดเมียอร่อยมาก แต่อันนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่ง อุ้ยมีสี่อัน อันนี้ก็น่าจะเป็น
อ๋อคืนนี้รวมรถไง
ใช่ใช่รวมๆ มาชิมแต่ละอันเลย อันนี้โซดาก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ดี พี่น้ำพี่น้ำต้องชิมอันเนี้ย พี่น้ำต้องชอบนี้ เพราะพี่น้ำไม่ได้คอช็อกโกแลตเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้อะไร อือหือ โอ้ยแม่เจ้า อร่อยมาก อันนี้เป็น ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับว่าแบบ เชิงเชิงแบบ เหมือนนูเทลล่า ช็อกโกแลตเบาๆ
อืมอันนี้อร่อย
เนาะพี่น้ำต้องชอบเนี้ย อันที่สองอร่อยมาก โอเค ต่อมาอีกหนึ่งชิ้น หนึ่งกล่องมีสี่ชิ้นซาไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ เขาซื้อมาฝาก แต่ว่าจำได้ว่าชิ้นหนึ่งตกละร้อยกว่าบาท เพราะชิ้นใหญ่ใหญ่กว่าหน้าโซดาอีก อันนี้น่าจะเป็นตัวช็อกโกแลตเพียวๆ อืม ลองชิมอันนี้ยัง
แป๊บนึง
อือหือ โอ้ย ฟิน ฟินทุกรส เลิศมาก แต่อยากจะบอกว่าแมคคาเดเมียอร่อยมากๆ ให้ซื้อ อันนี้ไม่มีแต่ว่า ถ้าถามว่ารสไหนอร่อย หนึ่งกับสอง อร่อยมากๆ โอเค รอดอ่ะทุกคนกรี๊ดมากดีใจมากวันนี้ได้มา อันที่สองก็คืออันนี้ อันนี้อร่อยมาก สำหรับไม่รู้จำ
อันที่หนึ่งก็อร่อย
อืมกับอันที่หนึ่งอันเนี้ย อร่อยมาก แต่จะบอกว่าแมคคาเดเมียอร่อยมากๆ ฟินมาก คือดูข้างในข้างใน เห็นไหมมันจะมีเหมือนกับว่าเป็นแบบข้างในเป็น white choc อะ
เฉยๆอะไรอร่อย
ฮะ
นางบอกว่านางเฉยๆพี่ว่าอร่อยหรอก
อร่อย แมคคาเดเมียอร่อยมาก โอ้ยจะเป็นลม
แอบฟิน
ฟิน ฟินเวอร์ เดี๋ยวจะกินให้หมดเลย ขอบพระคุณคนที่ซื้อมาฝากด้วยโอ้ยดีใจอ่ะ แล้วแบบ คือ ถ้าไว้หลาย ๆ วันจะไม่ค่อยอร่อย แต่อันนี้คือแบบเด็ดมากทุกคน ถ้าเกิดไป ซื้อมานะจ๊ะ Ben's Cookie ด่วน แมคคาเดเมียอร่อยมาก ใครชอบช็อกโกแลตก็ฟินกันไปเลย โอเค เดี๋ยวซาจะไปแล้วมารีวิวให้เพราะไม่เคยรีวิวเบน เพราะว่าไม่ได้กินนานมากแล้ว เพราะว่าบางทีฝากคนอื่นซื้อก็ ไม่ค่อยได้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี้โซดาจะไปแล้วนะ กับ ben's cookies โอ้ยฟินน่ะ อืม อร่อยมากอร่อยมาก เดี๋ยวบางไทยต้องมี บางไทยเอามาเข้ามาเหอะเลิศ
กำลังกำลังหาคนมาอยู่
อืม ลงมาเลยเลิศมาก โอเค ไปแล้ววันนี้กับ ben's cookies นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย